ยินดีต้อนรับกลับสู่ออโต้สปอร์ต วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถกระบะรุ่นพิเศษที่หลายคนรอคอย Toyota Hilux Revo GR Sport รุ่นปี 2025 รถกระบะสายพันธุ์แกร่งที่ผสมผสานสมรรถนะกับความสปอร์ตเข้าด้วยกันได้อย่างลงตัว และยังมาพร้อมกับดีไซน์ที่บ่งบอกถึงความดุดันแบบตัวจริง สำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะที่ทั้งเท่ แรงและทนทานนี่คือรถที่คุณไม่ควรมองข้าม เริ่มจากภายนอกก่อนเลย Toyota Hilux Revo GR Sport 2025 ได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูสปอร์ตและทันสมัยยิ่งขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่ตกแต่งด้วยลายรังผึ้งแบบ GR พร้อมตรา Toyota สีดำโดดเด่นกันชนหน้าแบบสปอร์ตที่เพิ่มความบึกบึนและให้มุมมองที่ดุดัน ไฟหน้าเลดแบบโปรเจคเตอร์ที่มาพร้อมไฟ Daytime Running Light และไฟตัดหมอกเลดที่ช่วยเพิ่มวิสัยทัศน์ในทุกสภาพอากาศ ซุ้มล้อหน้าหลังดีไซน์ใหม่ที่ดูแข็งแกร่ง บ่งบอกถึงความพร้อมลุยในทุกสถานการณ์ ด้านข้างของรถมีการติดตั้งบันไดข้างสีดำด้าน เสริมความบึกบึนพร้อมล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วลายใหม่ที่มีลักษณะเฉพาะของรุ่น GR Sport ยางที่ใช้ก็เป็นแบบ All Terrain ที่สามารถใช้งานได้ทั้งในเมืองและทางลุย ด้านท้ายของรถมาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังแบบ GR Sticker GR Sport ขนาดใหญ่ที่ด้านข้างกระบะและไฟท้ายเลดที่ออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยวขึ้นเพิ่มความพรีเมียมให้กับรถกระบะคันนี้ มาดูกันที่ภายในห้องโดยสารบอกได้เลยว่า Toyota ให้ความสำคัญกับดีไซน์และความสะดวกสบายมากขึ้น เบาะนั่งหุ้มหนังกลับสีดำเดินด้ายแดง พร้อมสัญลักษณ์ GR ปักที่พนักพิงพวงมาลัยหุ้มหนังทรงสปอร์ตแบบ GR ที่จับถนัดมือมาพร้อมแป้น paddle shift ที่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ทำได้อย่างเร้าใจ หน้าปัดเรือนไมล์แบบ Optitron พร้อมหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบสีขนาด 4.2 นิ้วที่คมชัดและดูง่าย ในส่วนของระบบความบันเทิง Toyota ใส่หน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงที่ให้มาคุณภาพดีพร้อมลำโพงรอบคันเบาะหลังก็กว้างขวางขึ้นพนักพิงปรับมุมเอียงได้ทำให้ผู้โดยสารตอนหลังนั่งสบายมากกว่ารุ่นปกติ ระบบแอร์เป็นแบบอัตโนมัติพร้อมช่องแอร์ด้านหลังและยังมีช่อง USB Type C สำหรับผู้โดยสารตอนหลังด้วย ด้านขุมพลัง Toyota Hilux Revo GR Sport 2025 ใช้เครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตรเทอร์โบแปรผันอินเตอร์คูลเลอร์ให้กำลังสูงสุด 204 แรงม้าแรงบิด 500 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Part Time 4WD ที่สามารถปรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้ตามสภาพถนน นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน DAC และระบบบล็อกเฟืองท้ายแบบไฟฟ้าที่ช่วยให้รถลุยได้แบบมั่นใจ ช่วงล่างของรถได้รับการปรับปรุงให้เหมาะกับสไตล์ GR มากขึ้นโดยติดตั้งโช้คอัพแบบ monotube และสปริงที่เซ็ตมาให้หนึบและเกาะถนนมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะวิ่งทางเรียบหรือทางลุย การทรงตัวของรถทำได้ดีเยี่ยมเข้าโค้งมั่นใจระบบเบรกก็ให้มาครบทั้งดิสเบรกหน้าหลัง พร้อมระบบช่วยเบรก ABS EBD และ BA เสริมความปลอดภัยด้วยระบบควบคุมการทรงตัว VSC ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี TRC รวมถึงระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HAC อีกด้วย ในเรื่องของราคานั้น Toyota Hilux Revo GR Sport รุ่นปี 2025 มีราคาจำหน่ายเริ่มต้นประมาณ 1,299,000 บาทขึ้นอยู่กับตัวเลือกและอุปกรณ์เสริมที่ลูกค้าเลือก ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ไม่ว่าจะเป็นความแรงรูปลักษณ์หรือเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ครบถ้วน สุดท้ายนี้ Toyota Hilux Revo GR Sport 2025 ถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ตอบโจทย์สำหรับผู้ที่ต้องการรถกระบะที่มีดีไซน์สปอร์ต สมรรถนะสูงและฟังก์ชันใช้งานครบครันทั้งในชีวิตประจำวันและการผจญภัยนอกเมือง ใครที่ชื่นชอบสไตล์ GR หรือกำลังมองหากระบะลุยๆ ที่ไม่ธรรมดารุ่นนี้อาจเป็นตัวเลือกที่คุณรอคอยอยู่ก็เป็นได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องออโต้สปอร์ตของเรา เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆที่น่าสนใจ และถ้าคุณอยากให้เรานำรถรุ่นไหนมารีวิวเพิ่มเติม คอมเมนต์บอกเราไว้ด้านล่างได้เลย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ